เมนูบ้านๆ แกงเลียงหัวปลีใส่กุ้งแห้งค่ะ มาโขลกพริกไทยเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยจ้า จากนั้นใช้กระชายนะคะ หั่นเป็นแว่นๆ ค่ะ โขลกตามลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นป้าใช้กะปิกุ้งจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ โขลกส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมน้ำมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ หั่นหัวปลีค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นำหัวปลีลงไปในน้ำนะคะ จะสังเกตว่าหัวปลีเราจะขาวแล้วก็น่ารับประทานค่ะ มาตั้งหม้อเลยนะคะ น้ำเดือดใส่กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงของเราลงไปนะจ๊ะ เติมน้ำปลาเล็กน้อย
น้ำเดือดนะคะ ใส่ปลีลงไปเลยจ้า เดือดแล้วก็ชิมรสให้ได้ที่นะคะ ใส่แมงลักแล้วก็คนนะคะ จากนั้นปิดแก๊สเลยจ้า ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยนะคะ แกงข้นๆ หอมๆ เลยนะจ๊ะ
เมนูบ้านๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ